เหี้ยเตี้ยตีกู
เพราะอะไร
เอาเอาอะไรกันเร็วๆดิคิดดีใครอ่ะ
มันต้องมีเหตุผลเว้ย
อืมอืม
เอาภาษาอังกฤษไหม
ภาษาอังกฤษกูบอกเลยกูตกโง่
no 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 กูกูโง่โคตร
ไม่ตกทุกวิชาเลยปะวะ
กูโง่ค่ะกูตกไทยตกอังกฤษอ่ะ
อ่ะไหนมึงพูดดิมึงเอาอะไร
มึงเอาอะไร
รองเท้าเอารองเท้า
ข่าวดัง
ฮะ
เนนแอร์
อะไรนะ
เนนแอร์
เห็น
ข่าว
เน้น
แอนหน้ามึงดิ
ดัง
คำไม่ใช่ ตอนนี้เน้นคำ
แดกแดกเลยมึงอ่ะแดกเลย
ไอสัตว์แดกเลยเน้นแอร์นานแล้วหลายปีแล้ว
มึงแดกไอ้เนี่ย
แล้วดังแล้วดังอะ ดัง
ไม่เกี่ยวแดกเลยแดกเลย
ไม่ได้ เน้นคำ
นี่กู
แดกเลยมึงอ่ะ
ดังเฮียเลย
กูไม่ กูไม่ได้กูไม่ได้
เน้น
เปิดเสียงบ้าเปล่า
บอกนี่
บอกเน้นเน้นแอร์
เนนแอร์มันมันผิดตั้งแต่เนนแอร์
กู
ไอ้ควายเน้นคำ
แล้วไม่ใช่ละ
แดกแดก
เถอะ
กูไม่ได้บอกเนี่ยบอกตอนไหน
กิ๊กกิ๊กไม่ได้มึงบอกข่าวดัง
เฮ้ยกู
ไม่ใช่
ตอนนี้
ก็ข่าวอ่านแล้วนั่นเอง
แล้ว
ตอนนี้ไม่ดังละอ่ะกินก่อนเร็วๆกิ๊กอย่างงอแงกิ๊กอย่าง
ดังอยู่เขาเคยดังมาก่อนเนาะ
ไม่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 มึงแดกเลย
งอแง เออเบนเคลียร์เอา
แดก
มึงมั่วว่ะ
กิ๊กโถทำไมอ่ะทำไมกิ๊กเป็นอย่างนี้อ่ะ
เบนเบนเบนอย่าอย่ามึง
แดก
เออเออกูยอมมึงไม่ต้องไปประเด็จการกับกูก็ได้
เออกิ๊กเป็นอย่างนี้วะ
อีสัตว์ ประเด็จการจัง
ไอ้ควายเนนแอร์
จะบอกเนนคำบอกเนนแอร์สัตว์กูรู้ว่ามันจะพูดว่าเนนคำไอ้เหี้ย
เออ จริงๆกูรู้ใช่ใช่แล้วแม่งแก้ตัวทีหลังแม่งไม่ขึ้นแล้วจริง
เฮ้ยเหม็นไหมอะไรวะ
แดกเลยอีสัตว์แดก
จะพูดว่าเนนคำใช่ไหมใช่ไหม
มึงเหม็นไหมอะไรวะ
เหม็นเหม็น
ใช่
ยอมรับผิดก็ได้
เฮ้ยมึงเหม็นไหมอะไรกันเปล่าวะเฮีย
อ่ะกินยังเมื่อกี้กินยังกูเมื่อกี้กูกูจุดไฟ
อร่อยดี
กินยังอ่ะ
เอาอะไรต่ออ่ะ
ยัง
กินแล้
เฮ้ยอะไรต่อวะกูรออยู่เนี่ย
ว
อะไรต่ออะไรต่อมากูเองกูเริ่มได้ปะ
คิดก่อน เจอเนนคำไปเงิบเลย
เงิบกูเงิบแต่มึงบอกเนนคำแล้วเอ้ยเนนแอร์แล้วเออเนนแอร์
เนนแอร์
กูเริ่มนะ ได้ปะ
อะไรใครบอก
อ่ามึงเริ่มมา
อ่ะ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 
ให้มึงก็ได้ให้มึง
ให้เลือก <laughs> เราแปะแล้วไง
เอาอะไรดีอ่ะ
ไอ้เฮียสว่างคาตาจริงๆ
แคทมองอะไรวะ
เอาอะไรดีวะแค่ไม่คิดเลย
เอาเอา
แคทเอาอะไรดี
เกมโบราณอะเกมโบราณ
เอาหญิงปะ
เกมโบราณคืออะไรวะ
แบบว่า
เออ
ว่าเป็นปลาตายอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
โอ้โหมาเป็นปลาตายเลยเหรอ
งูงูงูกินหาง
อ่ะนะ
หมอนซ่อน
หนึ่ง
การละเล่นไทยอ่ะ
ผ้า
สองสาม
เอ้ยนี่เก่งนะเนี่ย
หนึ่ง
คนไหนออกเออ
สองอัน
งูงูอะไรวะ
สองสามสี่ห้า
ก็ว่างู
โดน
โดน แดก
ไอ้ที่กูงูไปแล้วไอ้สัตว์
กินจ้า
งู
ยังงู
กิน
เหี้ยอะไรสัตว์
มาซ้ำกูอีกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ละ
แล้วกูคือกูอะแบบส่งสายตาแค่ช่วยกูหน่อยอะไรไม่ช่วย
งูงูเหี้ยอะไรหลายตัวนักเนี่ย งูเหี้ยอะไรงูเหี้ยอะไรหลายตัวเห็นปะ
งูเห่าไม่ใช่ละ
ไม่เคยโดนเลยไอ้เหี้ยกิ๊กแม่งอ่อนตลอดเลย
มันไม่มี
งูกินหางแล้วก็ต้องมีอะไร งูกินตีน
โบราณชนกันได้ปะ
ได้
ได้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเออ
ไม่ทันแล้ว
มันแดกมาแล้วไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาใหม่
เอาอะไร
เอา
เอาดิเอา
เอาเรื่องอะไรบอกก่อนเอาเรื่อง
อันเดิมเหรอ
เออเอาเรื่องเดิมมาแหละ
อะไร
เรื่องเดิม
อืม
อื อีมอนซ่อนผ้า
เอาแยะ
ตุ๊กตาอยู่
เอาดิให้มันรอดเอาให้มันรอด
อ่าเออเออชิงช้าสวรรค์ได้ปะ
ไปนู่นไปนี่
หนึ่ง
ไม่ได้
ชิงช้าสวรรค์คืออะไรวะ
ไม่มีจ้า
นี่แหละ
แดง
เดี๋ยวนะ
แดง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 
ไอ้นี่ ห้าหกหก
ปลาเบี้ยปลาเบี้ย
หกแล้ว
กิน
เกี่ยวไม่
หกแล้ว
กินกิน
เกี่ยวกิน
ไม่ไม่
กิน
เลยปลาเบี้ยเมื่อกี้บอกปลาเบี้ยแล้ว
ปลา ปลามึงผิดตั้งแต่
ไม่ใช่แล้ว
ปลาผิดตั้งแต่ชิงช้าสวรรค์
กิน ผิดเออ กูว่าผิดแต่ชิงช้าสวรรค์แล้วกูไม่เคยเล่น
เฮ้ยปลาเบี้ยมึงไม่เคยเล่นปลาเบี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันชิงช้าสวรรค์ก่อนไงเข้าใจปะ
โทรศัพท์
ของใครอ่ะ
ไอ้จิ๊กในกระปุกปะ